ถ้าคิดว่าเป็นคดีฆาตกรรมก็ต้องมีฆาตกร นะครับ ในก่อนที่ น้องจะตกน้ำไม่ถึงอึดใจเนี่ยฮะฆาตกรจะทำลงมือทำได้ไงการ ตกเรือไปโดยที่ไม่ได้ตั้งตัวเสื้อชูชีพก็ไม่ได้ใส่ นะครับ ถ้าเป็น ท่านตกลงไปแล้วโดนใบพัดเรือฟันขนาดนั้น เจ็บไหมฮะ
เจ็บครับท่าน
ร้องไหมครับ
ร้องครับ
จากคลิปที่เมื่อสักครู่ตำรวจอธิบายอะค่ะว่ามันไม่มีการกระชากหัวหรือการตีหัวกันบนเรือเพราะว่าเป็นเหตุการณ์หลังจากที่แตงโมตกไปแล้วค่ะเรามีหลักฐานอื่นๆที่จะอธิบายให้สังคมทราบอีกได้ไหมคะว่ามันไม่มีการยื้อยุดหรือการทำร้ายกันบนเรือจนเป็นเหตุให้กับแตงโมตกเรือไปอะค่ะ
ครับขออนุญาตนำเรียนในเรื่องมูลเหตุในการ ที่มีการทำร้ายร่างกายหรือฆาตกรรมนะครับ อย่างที่ในคลิปเสนอไปแล้วนะครับ เราได้มีการตรวจสอบทุกอย่างนะครับ เกี่ยวของความสัมพันธ์ของกลุ่มคนบนเรือนะครับ มูลเหตุจูงใจต่างๆ รวมทั้งในการตรวจ พิสูจน์ของทางพถ.นะครับ ไม่ว่าจะตรวจคราบเลือดหรือเรื่องต่างๆเนี่ยก็ไม่พบร่องรอยคราบเลือด นะครับ แล้วรวมทั้ง เรื่อง สาเหตุอื่นๆ สาเหตุความ กดเคืองกันมานะครับ เพราะว่าอยู่ดีๆเนี่ยจะเอาคนไป ฆ่าสักคนเนี่ยนะครับ ในทางการสืบสวนเนี่ยไม่ต้องมี มูลเหตุจูงใจในการทำร้ายร่างกายนะครับ
ผมเติมนิดนึง
ค่ะ
ถ้าคิดว่าเป็นคดีฆาตกรรมก็ต้องมีฆาตกร นะครับ ในก่อนที่ น้องจะตกน้ำไม่ถึงอึดใจเนี่ยฮะฆาตกรจะทำลงมือทำได้ไง นะครับทำไงทำ
รอยบาดแผลของคนอื่นใช่ไหม
ก็ มันไม่มีการต่อสู้บนเรืออยู่แล้วนะฮะก็ ทางพนักงานสอบสวนก็สอบสวนผ่านปากคำขอคำถามสุดท้ายครับเดี๋ยวต้อง
เดี๋ยวขออนุญาตสอบ
ไปส่ง ท่านอัยการบ่าย 2นะฮะเดี๋ยวไม่ทันฮะ
ขอสองคำถามได้ไหมฮะ
ครับ
คำถาม แรกนะฮะขออนุญาตสอบถามว่า คำบอกเล่าผมใช้คำว่าคำบอกเล่าผมนะฮะของคนบนเรือนอกจากคุณแซนเนี่ยมีใครรับรู้ไหมครับว่าน้องแตงโมเนี่ยหลังจากที่เดินอยู่หน้าเรือแล้วมีการบอก ในเกี่ยวกับเรื่องของการปวดท้องกับใครหรือไม่ครับก่อนที่จะเดินไปท้ายเรือ
ขออนุญาตนะครับ อันนี้ในรายละเอียดการสอบสวนนะครับ ก็มีหนึ่งท่านนะหนึ่งท่านเขาก็เป็นการส่งสัญญาณให้ทราบนะครับ แต่ขออนุญาตเป็นรายละเอียดนะครับ ก็ ขออนุญาตเอาเท่านี้ครับ
ขอคำถามที่สองนะครับ สอบถามผู้การนนท์ครับ เกี่ยวกับเรื่องการสร้างข่าวเท็จอะไรเนี่ย ทราบว่ามีการข้าราชการตำรวจในสังกัดภูธรจังหวัดนนท์เนี่ย มีการร้องทุกข์กล่าวโทษ กับบุคคลบางคนในนครบาลนี่จริงหรือไม่ฮะ
เรียนพี่น้องสื่อมวลชนนะครับ ตามที่ ก่อนหน้านี้นะครับได้มีรายการทางทีวีช่องหนึ่งนะครับได้มี ทนายความท่านหนึ่งเนี่ยไปออกรายการ นะครับ ปรากฏว่าถ้อยคำใน รายการนะครับที่ทางทนายท่านนั้นเนี่ยได้กล่าว ปรากฏว่า เป็นเรื่องที่ไม่เป็นความจริง นะครับการกล่าวดังกล่าวเนี่ยทำให้ คณะพนักงาน สืบสวนสอบสวนนะครับซึ่ง ตามที่ ได้ระบุไว้ในวันนั้นเนี่ยมีทั้งหมด6นาย นะครับเริ่มตั้งแต่ท่านรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งนะครับ แล้วก็ผม ผู้กำกับเมืองนนทบุรีนะครับแล้วก็รองผู้บังคับการนะครับที่ภาคหนึ่ง รวมถึงพนักงานสอบสวนอีก2นายนะครับในวันนั้นเนี่ย ที่อยู่ในห้องผู้กำกับสภ.เมืองนนทบุรีเนี่ยมีทั้งหมด6ท่านนะครับ การกล่าว ด้วยข้อความที่ไม่เป็นความจริงอย่างนั้นเนี่ยทำให้ คณะพนักงานสืบสวนสอบสวน ได้รับความเสียหายนะครับ ดังนั้นนะครับทั้งหมดจึงได้มอบอำนาจให้ผู้กำกับสภ.เมืองนนทบุรีนะครับไปร้องทุกข์ต่อ พนักงานสอบสวนที่สน.ทองหล่อ นะครับในความผิดฐานดูหมิ่นเจ้าพนักงาน นะครับและหมิ่นประมาทผู้อื่นด้วยการโฆษณาเรียบร้อยแล้วครับขอบคุณมากครับ
ขออนุญาตครับท่านอันนี้ประชาชนฝากถามมาครับ จากกรณีจากข่าวต่างๆก็คือคุณแตงโมเนี่ยสามารถที่จะว่ายน้ำได้ถูกไหมครับ ซึ่งแล้วบาดแผลที่เกิดเนี่ยไม่น่าทำให้คุณแตงโมเนี่ยเสียชีวิต ศีรษะก็ไม่ได้เกิดการกระทบกระเทือนเนี่ยแสดงว่าในขณะที่คุณแตงโมกำลังจะตกเนี่ยยังพอที่จะมีสติถูกไหมครับในฐานะที่ท่านเนี่ย เป็นระดับผู้นำ ท่านของตำรวจเนี่ยท่านคิดเห็นหรือวิเคราะห์เรื่องนี้ยังไงบ้างครับ
คือ การ ตกเรือไปโดยที่ไม่ได้ตั้งตัวเสื้อชูชีพก็ไม่ได้ใส่ นะครับ ถ้าเป็น ท่านตกลงไปแล้วโดนใบพัดเรือฟันขนาดนั้น เจ็บไหมฮะ
เจ็บครับท่าน
ร้องไหมครับ
ร้องครับ
ก็เป็นเหตุที่สำลักน้ำ น้ำเต็มปอดน้ำเต็มกระเพาะจมลงทันทีนะฮะแล้วก็ ทางบาดแผลขนาดใหญ่ เขาก็บอกในคลิปเมื่อกี้ก็บอกแล้วว่าเป็นการบังคับขาให้งอเข้างอออกไม่สามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองไหว
แต่ด้วยปฏิกิริยาของคนปกติที่ตกน้ำไป
นะครับ และเป็นความเห็นของแพทย์ด้วยนะครับ
จะไม่มีการสำลักหรือการตะเกียกตะกาย ที่จะพยายามขึ้นมาครับ
คือ อย่าลืมว่าพอขาลงไปนะฮะตามที่สันนิษฐานของ
และเพื่อนจะ
ผู้รู้นะครับ ใบพัดดูดเข้าไปเนี่ยฮะก็ต้องดูดลงไป แล้วก็ฟันได้รับบาดเจ็บนะครับอันนี้นะฮะครับขอบคุณครับ